น้ำอัดลมยี่ห้อดังประกาศปลดแวนด้าแรปเปอร์กัมพูชาออกจากพรีเซนเตอร์ คนกัมพูชาไม่พอใจจะแบนน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ฮุนเซนบอกใจเย็น เดี๋ยวกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศ และแถมมีการเอาแวนด้ามาเปรียบเทียบกับลิซ่าของบ้านเราด้วย ติดตามพร้อมกันในน้ำแข็งสรุปข่าวให้ค่ะ ทุกคนคะในเพจน้ำอัดลมดังเนี่ยประกาศปลดแวนด้าแรปเปอร์กัมพูชาออกจากพรีเซนเตอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลบภาพออกจากเพจด้วย เรื่องนี้มันก็เลยทำให้คนกัมพูชานี้แบบระอุเลย ร้อนมากบอกแบบนี้เดี๋ยวเราจะแบนน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ เพราะว่ามาปลดศิลปินที่เรารักได้ยังไง แล้วที่แวนด้าโดนปลดเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูไปในทางลบนะคะ เพราะว่าแวนด้าก็ออกมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชา แล้วเหมือนเป็นการส่งเสริมให้เกิดความขัดแย้งอ่ะซึ่งทุกคนมันขัดกับแบรนด์สินค้าระดับโลกแบบนี้ค่ะ ทีนี้คนมันก็ขึ้นไง ขึ้นแล้วก็แบบจะไม่เอาแล้วไม่ซื้อน้ำอัดลมยี่ห้อนี้แล้วฮุนเซนก็เลยต้องออกมาโพสต์บอกว่าใจเย็นๆก่อนพี่น้อง คือต้องดูนะว่าที่บริษัทน้ำดำเขาปลดแวนด้าออกเนี่ยเป็นเพราะว่าแวนด้ารักชาติหรือว่าเหตุผลอะไรกันแน่ แล้วน้ำอัดลมยี่ห้อนี้นะของสหรัฐก็จริง แต่ว่าตั้งโรงงานผลิตอยู่ในกัมพูชา คนกัมพูชาก็มาเป็นแรงงาน เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดอุดหนุนอยู่ประเทศเองก็ได้ภาษี แล้วมันก็เป็นการเติบโตภายในเศรษฐกิจของประเทศ แต่ถ้าเกิดโรงงานน้ำอัดลมน้ำดำเนี้ยถอนตัวออกจากกัมพูชา กลายเป็นว่ากัมพูชาจะแพ้เลยนะ เพราะว่าประเทศที่เป็นคู่แข่งกัมพูชา คือก็หมายถึงไทยแหละ บอกว่าจ้องจะทำลายเศรษฐกิจของกัมพูชาอยู่แล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าน้ำอัดลมนี้ผลิตในประเทศไทย แล้วจะแบนสินค้า อันนี้ไม่ว่าเลย แต่เนี่ยเป็นเพราะว่ามีโรงงานผลิตอยู่ในกัมพูชาไง จะแบนทำไม แล้วถ้าเกิดยิ่งคนกัมพูชาแบนน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ก็เท่ากับว่าผลักให้คนกัมพูชาเนี่ยเป็นศัตรูกับอเมริกาสิ อย่างนี้มันจะกระทบทั้งเรื่องของการทูต การค้าการลงทุนเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือที่ฮุนเซนเขาเตือนสติค่ะ แล้วฮุนเซนทิ้งท้ายแบบนี้ พ่อหวังว่าแวนด้าจะเข้าใจ ไม่ว่าจะโดนปลดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แต่ขอให้ลูกอดทน เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ และแวนด้าคือตัวแทนคือจิตวิญญาณของการเสียสละเพื่อประเทศชาติ โอ้โห แล้วไม่ใช่แค่นั้น คือมีคนมาเปรียบเทียบแวนด้ากับลิซ่า บอกว่าแวนด้าเป็นลูกทูต ลิซ่าเนี่ยเป็นลูกรปภ โอ้โห คือเอาชาติกำเนิดมาบูลลี่กัน ไม่ใช่แค่นั้น บอกว่า โอ้โห แวนด้าเนี่ยนะ เรียนในมหาวิทยาลัยอเมริกา ลิซ่าเนี่ยคือจบราชภัฏ แล้วก็บอกว่าแวนด้าเป็นศิลปินระดับโลก เคยร้องเปิดงานโอลิมปิก ลิซ่า ระดับเอเชีย ร้องเปิดงานกาชาด ทุกคน มันเห็นประจักษ์ด้วยสายตาแล้วว่าใครอินเตอร์กว่ากัน ใครเป็นสากลกว่ากันใช่ไหม ทุกคนคะ ดูคลิปนี้แล้วแชร์ไปเยอะๆด้วยนะคะ ฝากกดหัวใจ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามน้ำแข็งสรุปข่าวให้ด้วยค่ะ น้ำอัดลมยี่ห้อดังประกาศปลดแวนด้าแรปเปอร์กัมพูชาออกจากพรีเซนเตอร์ คนกัมพูชาไม่พอใจจะแบนน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ฮุนเซนบอกใจเย็น เดี๋ยวกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศ และแถมมีการเอาแวนด้ามาเปรียบเทียบกับลิซ่าของบ้านเราด้วย ติดตามพร้อมกันในน้ำแข็งสรุปข่าวให้ค่ะ ทุกคนคะในเพจน้ำอัดลมดังเนี่ยประกาศปลดแวนด้าแรปเปอร์กัมพูชาออกจากพรีเซนเตอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลบภาพออกจากเพจด้วย เรื่องนี้มันก็เลยทำให้คนกัมพูชานี่แบบระอุเลย ร้อนมากบอกแบบนี้เดี๋ยวเราจะแบนน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ เพราะว่ามาปลดศิลปินที่เรารักได้ยังไง แล้วที่แวนด้าโดนปลดเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดูไปในทางลบนะคะ เพราะว่าแวนด้าก็ออกมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชา แล้วเหมือนเป็นการส่งเสริมให้เกิดความขัดแย้งอ่ะซึ่งทุกคนมันขัดกับแบรนด์สินค้าระดับโลกแบบนี้ค่ะ ทีนี้คนมันก็ขึ้นไงขึ้นแล้วก็แบบจะไม่เอาแล้วไม่ซื้อน้ำอัดลมยี่ห้อนี้แล้วฮุนเซนก็เลยต้องออกมาโพสต์บอกว่าใจเย็นๆก่อนพี่น้อง คือต้องดูนะว่าที่บริษัทน้ำดำเขาปลดแวนด้าออกเนี่ยเป็นเพราะว่าแวนด้ารักชาติหรือว่าเหตุผลอะไรกันแน่ แล้วน้ำอัดลมยี่ห้อนี้นะของสหรัฐก็จริง แต่ว่าตั้งโรงงานผลิตอยู่ในกัมพูชา คนกัมพูชาก็มาเป็นแรงงาน เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดอุดหนุนอยู่ประเทศเองก็ได้ภาษี แล้วมันก็เป็นการเติบโตภายในเศรษฐกิจของประเทศ แต่ถ้าเกิดโรงงานน้ำอัดลมน้ำดำเนี้ยถอนตัวออกจากกัมพูชา กลายเป็นว่ากัมพูชาจะแพ้เลยนะ เพราะว่าประเทศที่เป็นคู่แข่งกัมพูชา คือก็หมายถึงไทยแหละ บอกว่าจ้องจะทำลายเศรษฐกิจของกัมพูชาอยู่แล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าน้ำอัดลมนี้ผลิตในประเทศไทย แล้วจะแบนสินค้า อันนี้ไม่ว่าเลย แต่เนี่ยเป็นเพราะว่ามีโรงงานผลิตอยู่ในกัมพูชาไง จะแบนทำไม แล้วถ้าเกิดยิ่งคนกัมพูชาแบนน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ก็เท่ากับว่าผลักให้คนกัมพูชาเนี่ยเป็นศัตรูกับอเมริกาสิ อย่างนี้มันจะกระทบทั้งเรื่องของการทูต การค้าการลงทุนเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือที่ฮุนเซนเขาเตือนสติค่ะ แล้วฮุนเซนทิ้งท้ายแบบนี้ พ่อหวังว่าแวนด้าจะเข้าใจ ไม่ว่าจะโดนปลดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แต่ขอให้ลูกอดทน เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ และแวนด้าคือตัวแทนคือจิตวิญญาณของการเสียสละเพื่อประเทศชาติ โอ้โห แล้วไม่ใช่แค่นั้น คือมีคนมาเปรียบเทียบแวนด้ากับลิซ่า บอกว่าแวนด้าเป็นลูกทูต ลิซ่าเนี่ยเป็นลูกรปภ โอ้โห คือเอาชาติกำเนิดมาบูลลี่กัน ไม่ใช่แค่นั้น บอกว่าโอ้โหแวนด้าเนี่ยนะเรียนในมหาวิทยาลัยอเมริกา ลิซ่าเนี่ยคือจบราชภัฏ แล้วก็บอกว่าแวนด้าเป็นศิลปินระดับโลก เคยร้องเปิดงานโอลิมปิก ลิซ่าระดับเอเชีย ร้องเปิดงานกาชาด ทุกคน มันเห็นประจักษ์ด้วยสายตาแล้วว่าใครอินเตอร์กว่ากัน ใครเป็นสากลกว่ากันใช่ไหม ทุกคนคะ ดูคลิปนี้แล้วแชร์ไปเยอะๆด้วยนะคะ ฝากกดหัวใจ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามน้ำแข็งสรุปข่าวให้ด้วยค่ะ